ห้าเสน่ห์ทำให้เขาเทใจให้กับคุณนะคะ วันนี้ครูคาร่าเอาเสน่ห์ทั้งห้ามาฝากน้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่มีความรักและอยากสมหวัง อยากให้เขารักน้องๆต้องทำยังไง น้องๆมีความรักและทำยังไงที่จะไม่ผิดหวังไม่โศกเศร้าไม่เสียใจนะคะ อันนี้ ครูคาร่าจะให้ห้าเคล็ดลับ ห้าเคล็ดลับ ห้าเสน่ห์ทำให้เขาเทใจให้คุณในวันนี้ก็คือ หนึ่ง เรื่องของรูปนะคะ ก็จะมีรูปรส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมีด้วยกัน ห้าเสน่ห์ตรงนี้นะคะ ถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ ไม่สมหวัง แต่ถ้าใครที่ใช้เป็น ครูคาร่ารับรองได้เลยว่าคุณจะเป็น The Winner ในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของรูปลักษณ์โปรไฟล์ของคุณนะคะ คุณจะต้องสวยดูดี หุ่นเหินคุณจะต้องได้ หน้าตรงหน้าตาไม่สวยไม่เป็นไร แต่งเติมเสริมแต่งเข้าไปให้มันดูดีไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เขาประจักประทับใจอันดับแรกเลยก็คือรูปลักษณ์นั่นเองนะคะ ไม่ว่า อ่า คนไหนที่แบบมักจะบอกตัวเองว่าไม่สวยไม่หล่อผิวดำไม่ขาวไม่ผ่องเนี้ยนะคะ คุณทำให้สวยได้นะคะ มีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะทำให้คุณขาวออร่าสวยใสหล่อได้นะคะ ตรงนี้นะคะทำรูปลักษณ์ให้ตัวของตัวเองให้ดี ภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดี โปรไฟล์ของตัวเองตัวนี้ ตรงนี้นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ในการดึงดูดผู้คน ดึงดูดใจผู้คนถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอ่านะคะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรื่องที่สองนะคะ เรื่องของรสนะคะ รสชาตินะคะ รสชาติค่ะ อาจเกียรติจะเกี่ยวก็ได้ยังไง รสชาติสิ่งที่คุณเคย อาจจะคุณจะอาจจะทำอาหารมัดใจเขาก็ได้นะคะ รสชาติแบบนี้แหละที่เขาเคยกินกับคุณนะคะ เอ่อ รสชาติแบบนี้ไปกินที่นู่นที่นี่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นการที่ดึงดูดจิตใจผู้คนได้อีกหนึ่งเสน่ห์เลยทีเดียวนะคะ สาม เรื่องของกลิ่น อ่า เรื่องของกลิ่นสำคัญยังไงนะคะ เรื่องของกลิ่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวนะคะ กลิ่นน้ำหอมนะคะ กลิ่นปากนะคะ กลิ่นเฉพาะที่นะคะ กลิ่นอวัยวะเพศพวกเนี้ยนะคะ คุณจะต้องทำให้มัน perfect ไว้ตลอดเวลา ทำให้มัน perfect ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นปากนี่สำคัญมากเลย อันดับแรกที่เขาเจอคุณนะ ถ้าคุณมีกลิ่นปากนี่คือยังไงเขาก็เบือนหน้าหนีอยู่แล้ว เออ จริงไหมนะคะ ยังไงเขาก็เบือนหน้าหนีอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้สนใจคุณแน่นอน และยิ่งคบคุณไปยิ่งใกล้ๆคุณไปมีกลิ่นเต่านี่อีกนะคะ โอ้โห บอกได้เลยว่าคุณไม่ผ่านเกณฑ์นี้แน่นอน น้องๆจะไม่ผ่านเกณฑ์นี้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของกลิ่นเนี่ยสำคัญมากๆนะคะ และก็ เสียงนะคะ เรื่องของเสียงอ่ะ เรื่องของเสียง เวลาที่ เวลาที่คุณดีอกดีใจหรือว่ามีความรักใดๆก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณใช้น้ำเสียงให้เป็นประโยชน์นะคะ น้ำเสียงมันบ่งบอกถึงความจริงใจ ความตื่นเต้น ความดีใจ ความเร้าใจ ความเศร้าเสียใจเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะ น้องๆจะต้องใช้ให้เป็นนะคะ เมื่อน้องๆใช้ให้เป็นแล้ว มันก็จะเกิดกับเกิดประโยชน์กับน้องๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองทำดูนะคะ ไปกี่ข้อแล้วนะคะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอะ อย่างที่ห้าก็คือสัมผัสที่ห้าก็คือเรื่องของสัมผัสนะคะ อ่ะ สัมผัสก็คือเวลาที่คุณอยู่ใกล้ใครนะคะ การสัมผัสมันบ่งบอกได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยก็คือ สัมผัสมือเบาๆ หรือสัมผัสแรง การโอบกอดนะคะ หรือว่าการหอมหน้าผาก การจูบ การจับมือนะคะ พวกเนี้ยเป็นการบอกรักนะคะ เป็นการบอกรักและเป็นการสัมผัสได้ลึกซึ้งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ทั้งห้าเนี่ย ถ้าน้องๆอยากเป็น The Winner อยากเป็นผู้ชนะ อยากเป็นผู้คุมเกม อยากเป็นคน control ในเรื่องของความรักนะคะ ไปเจอกันในคอร์สเจ้าเสน่ห์มัดใจผู้นะคะ คอร์สนี้จะมีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท สำหรับน้องๆที่เข้ามาเห็นคลิปนี้อยู่นะคะ เอาไปเลยราคา Early Bird เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซึ่งจะเรียนกันในเร็วๆนี้นะคะ เรียน อ่า ผ่านเฟซนะคะ กลุ่มปิดของ Facebook นั่นเองนะคะ น้องๆท่านใดที่ไม่อยากอกหัก ไม่อยากจะเสียใจ ไม่อยากจะเป็นผู้แพ้นะคะ ไม่อยากจะอาย ไม่อยากจะอายเพื่อน ไม่อยากจะอับอายขายขี้หน้า ยังไงฉันก็จะต้องเป็นผู้ชนะอยู่ตลอดเวลานะคะ ฉันจะต้องเป็นคนที่ control ความรัก ฉันจะต้องเป็นแบบเจ้าเสน่ห์นะคะ เรื่องของเสน่ห์เนี่ยไม่เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ น้องๆ ยังเกี่ยวกับ อ่า หน้าที่การงาน เกี่ยวกับการเข้าสังคมใดๆ เราก็จะต้องมีเสน่ห์ในนั้นในตัวของเรานะคะ ใช้เสน่ห์ให้เป็นมันก็เกิดประโยชน์ได้สูงสุด เห็นไหม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมคะ น้องๆ น้องๆ คิดเห็นอย่างไร เม้นบอกครูคาร่าด้วยนะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ไปที่ลิงก์ได้เลยจ้า